พ่อแก้วมาถึงบ้าน
ครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อได้หลายบ่ครับ
ฮะ พอมันมีเงินซื้อ
จ้า
เออ หนึ่งหันพอมาเปลี่ยนใหม่ที่บอกไป มันบ่แม่น 36 37 เนาะ
จ้ะ
มันมาเป็น 65 ก็ได้เขียนไปว่าสิซื้อ 65 กับ 19
ครับ
เลยบ่ทัน
ก็เลยได้แต่ 19
เลขสามตัวก็ยังบอก Jedank อยู่ บอกว่า 365
ครับ
เออ Jedank ก็ว่า 365 มันเลขดังแม่นบ่
จ้ะ
ครับ
Jedank ก็ว่าเลขดัง แต่ว่ามันสิมา 65 ก็มาอีหลี
ครับ
เนาะ
ก็มาตัว
คน
เดี๋ยว
คักเลข 65
พอเปลี่ยน
ผู้ใดตามพ่อแก้วก็มาตาม
ครับผมครับ
ซิ่งคักเนาะมื้อนี้แม่ ป๊าด แฟนผู้บ่าวส่ำน้อย เป็นผู้สาวส่ำน้อย เบิ่งกางเกงดูพุ่นน่ะ
ไปออกงานก็จังซี่ล่ะ
เฮ้ย เบิ่งเสื้อค่ะ
คนมักแต่ง
ครับผม
เบิ่งเสื้อ
แต่บ่แม่นหมอลำ เขาก็ยังบอกว่าหมอลำสมาฟ้อน คือหมอลำผู้เฒ่าอยู่บ้านนี่
ครับ
เขาเจ้าไปเบิ่งฟ้อน
ฟ้อนให้เบิ่งแหน่ซั่น
ผู้อื่นเขาเจ้าบ่ฟ้อน
ครับ
ดนตรีบ่มี ฟ้อนจังได๋
เปิดเพลงดนตรีติ
ครับ
ฟ้อนให้เบิ่งแหน่ซั่น
โอ้ มื้อนี้มีบุญเนาะ
ฟ้อนดิบๆ
บุญอยู่บ้านเนาะครับ
เออ บุญเพิ่นเลี้ยงปู่
ครับผมครับ
เขาเอาหมอลำมาลำ เขาถือเลขคือกัน
ป๊าด
คนอยู่สี่แยก
งวดนี้คือว่าได้อยู่เด้ ถามเอื้อยมา
เดี๋ยวพ่อสิบอกดอก
ครับผม เดี๋ยวเรา
โอเค โอเคครับผม ให้คุณพ่อเพิ่นเตรียมตัวก่อน
คุณพ่อเพิ่นไปเปลี่ยนชุดก่อนพี่น้อง
ครับผม
ป๊าด ดอกมะแข้งน้อย
เบิ่งบรรยากาศ
ร่มรื่นเนาะ
เป็นตาแซ่บแท้นี่
มีกอไผ่
บอกมะแข้งน้อย
มันเย็นนำกอไผ่นี่แหละครับผม
บอกมะเขือพวง
มีเบิดมะขอกมะเขียบมะฮุ่งนะครับผม
ป๊าด ตัวละ เอาเตียงไปไว้เนาะ
โซ่เข้าสู่งวดนั่นล่ะ แต่ว่าพ่อบ่มีสตางค์ซื้อหลาย
ครับ
17 เนาะ แฮงมักคัก
ชม เดี๋ยวรอติดตาม
คุณพ่อวงกลมให้
เบิ่งตัวเลข
พ่อก็ยังบอกว่าพ่อฝัน
งวดใด
งวด 1771 นะ คุณพ่อให้ 17 วงกลมให้เลย
ครับ
นะครับผม กับ FC หลายท่านก็อาจสิมีโชคนำคุณพ่อเพิ่นอยู่
งวดที่ผ่านมา ครับ Jedank ก็เป็นผู้โทร
แม่น
ครับผม
ครับผมเขาที่
โทร
65
เขาที่ 191
165 91
ครับ
91
19 กับอัน 65
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวงวดนี้
19 91 ก็เขียน
ตามถึงที่
แม่น
ที่จริงว่าที่แล้วมาหันแม่นได้ซื้อสิซื้อ 65 57
ครับ
บัดที่นี่ก็แต่อัน 36 37 มันเป็นตัวรองเนาะ
ค่ะ
ก็ได้คุยกันนั่นว่าอันเลขมันเป็นเลขหลังของจังหวัดกาฬสินธุ์ พ่อก็ว่า 365
ครับ
เลขสามตัวนะ
ครับ
แต่มันก็มาเป็นเลขล่างสองตัว
ครับ
บัดที่นี่ก็เลยอัน โอ้ มันสิมาหนึ่ง หวยออกวันที่ 1 แต่ว่ามันมาออกวันที่ 2
ค่ะ
มันก็ออกวันมันคือเก่า หนึ่งก็ต้องมา
19
เพราะว่ามันเป็นเดือนพฤษภา พฤษภานี้สิเป็นเลขเก้า
ครับ
ครับผม
เฮาต้องไล่ไต่ตองซั่นเด้ แต่ปานนั้นก็ยังผิดอยู่
ครับ
ขนาดไล่คำนวณคักๆเดือนนี้มันมาวันหยังหวยออกขึ้นจักค่ำ
ครับ ครับ
ได้เทื่อสิได้ซ้ำนี่
ครับ
เดี๋ยวแฟนคลับบัดสิว่า โอ้ย ไล่หวยลางเทื่อก็บ่ถืก ลางเทื่อมันก็บ่ถืกล่ะ แต่ว่ามันก็ ลางเทื่อหันงวดแรก เฮาว่างวดแรกมันก็บ่ใกล้ ลางเทื่อใกล้ๆ เพิ่นก็จั่งมาบอก
ครับ
ครับผม
เออ มันจั่งสิ
มื้อนี้ก็วันที่ 10 แล้วเนาะ
เอาให้คุณพ่อเพิ่นเตรียมตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งตัวเลขกันชัดๆ ครับผม
ครับ ครับ
ได้ข้าวมาฝาก สีมื้อเช้านี่ สีด่วน
มีหมากแงว มีข้าวมาฝากคุณพ่อ แต่ว่า
ร่มรื่นลื่นดีเนาะ
โอ้ ร่มรื่นดี เพราะว่า
เป็นตามีเตียงไปนอน
มันติดธง
ครับ
เฮียนติดธงนี่สิเย็นแล้ว
เออ กัน บ่เคยฮ้อนดอกกลางคืนนี่
ครับ
ตัวนั้นปิดพัดลมเลย
การเฮียนติดธงแล้วก็มีฮ่มนี่เย็น
นี่ปู
แต่กี้บ้านผมอยู่กาฬสินธุ์นี่ก็เฮ็ดจังซี่แหละ แต่กี้มาอยู่กาฬสินธุ์ก็เฮียนติดธงนี่เย็น
อยู่อำเภอใด
ผมอยู่คำม่วงครับ อำเภอคำม่วง
โอ้ ใกล้ๆ เนาะ
ครับ คำม่วง ตำบลนาทัน
โอ้ ตำบลนาทัน ไปยังไงนั่น
แม่นนั่นล่ะ บ้านผมอยู่บ้านตำบลเลย บ้านตำบลนาทันเลย
ตรงนาทันเลย
เอาวางอยู่นาทอนบ่แม่นบ่
อันนั้นบ้านตากับยาย บ้านแม่ แต่บ้านพ่อผมอยู่นี่
โอ้ บ้านพ่ออยู่นี่
บ้านพ่ออยู่นี่ บ้านปู่กับย่าอยู่นี่
เออ บ้านลูกผสมตัวนี้
ลูกผสม ลูกครึ่ง ลูกครึ่งกาฬสินธุ์สกลนคร
โอ้
พ่อกาฬสินธุ์แม่สกล
เออ
แต่กี้ก็
ค่ะ พ่อเพิ่นนะค่ะ ท่านผู้ชม
ขึ้น 13 ค่ำ
ครับ
13 ค่ำมันตรงกับเดือน 6 เนาะ
จ้ะ
เดือนนี้ก็เดือน 6 คือกัน
ครับ
แต่มันข้างแรม ข้างแรมวันที่ 1 2 จันทร์ 3 วันอังคาร
ครับ
3 วันอังคารนี่ คือหลัก 3 นี่ ซื้อเบิ่งหันบ่มั่นใจ
ครับ
หลัก 3 นี่ซื้อเบิดเลยก็ได้ บ่ขาดทุน
รูด 3 บ่พ่อ
เออ
วิ่งรูด
35 31 32 34 35 36 37 38 39
ครับ
เออ แต่ว่าเลขสิซื้ออยู่นี่คือ 52 53 ก็มีหลัก 3
อ๋อ ตัวที่ของพ่อจะซื้อเนี่ยครับผม
52 53 ที่ 51 บ่มีบ่
15
51 ได้อยู่บ่
15 14 41
5 14 41
ถ้ามา 1
ครับ
ครับ
แล้วก็หลัก 3 วิ่งรูด
แต่ระวัง 14 นี่
ครับ
14 ที่ว่า
วันเลือกตั้งเด้ วันเลือกตั้งเด้ ดังเด้ บ่มีเลยลอตเตอรี่ น้ำสว่างบ่มีเลย
ว่าวันอาทิตย์แม่นบ่
ค่ะ
อัน 14 บ่มาก็ 15 แต่ว่าเมื่อคืนฝันเนาะ ฝันแบบลามก
ค่ะ
ฝันเห็นควายแข็ง บ่เปิดเผย ควายแข็งนี่สิเป็น 1 หันควายปกตินี่มันสิเป็น 5 เป็น 6 เนาะ
ค่ะ
ครับ
เออ
ไว้
หันควายแข็งสี่ออกมันสิเป็น 1
ไว้
เข้าแล้ว สิเป็น 15 16
15
เออ
15 นี่แล้ว
อันนี้ความฝันนะครับท่านผู้ชม บ่แม่นว่าลามก
เออ ฝัน อิหยัง ฝัน ครับ บ่แม่นลามกเด้
เป็นเลข เป็นฝันนะ เป็นความฝัน ฝันจังได๋มันก็ฝันไปได้เบิดนั่นแหละ
แต่ว่าเคยฝันจังซี่โดยมากอะ มันตีเลขมันก็สิถืกเลขซุงวดนะ คล้ายๆ ว่านำโชคแหม
ตีใส่ 15
ว่า 15 กับ 14 งวด
14
เออ
16
เออ
14 15 นะพ่อเนาะ
หวยออกวันอังคารเนาะ
ครับ 16 นำบ่
บ่ เพิ่นบ่ทันได้ว่า เอาโลดบ่
14 15 16
เพราะว่า 16 อะ ว่าสิก่อนก็ว่า 16 สิมา
แล้วก็รูดหลักสามเด่นนะดอน
แล้วก็รูดสามบ่พ่อ
รูด
รูดสาม
รูดสาม
วิ่งรูดสามครับผม ไล่ไปเลยตั้งแต่ 30 ฮอด 39
บ่
เขาเขียนว่ารูดสาม
รูดสามก็พอ
พ่อ
ของเพิ่นเอา 35 เนาะพ่อ
แต่ว่าเลขพ่อสิซื้อนะ พ่อสิซื้อ 53 52
53 กับ 52 ครับผม
เออ 53 52
53 กับ 52
315 415
เอาใส่ไปเลยบัดนี้ รวยๆ
315
เด้อ สวย
415 นะครับ คันเขากับเจ๊แดง เจ๊แดงว่าสวยหมด
เคยถืกมา เคยถืกมาเลยได้สามตัวเนาะพ่อเนาะ จนโด่งดัง
นี่ครับผม ส่ำนี่นะพ่อเนาะ
ก็ว่า
เอาให้พ่อเพิ่นเบิ่ง
กำลังวันนี่นะพ่อ
อันมันบ่อันนั้นก็จัง
ถืกบ่นี่
ครับ
จังโทรมาถามใหม่
ครับผม เดี๋ยวเจ๊แดง
บางเทื่อเฮาฝันนี่มันก็ มัน อันฝันเฮาจำได้ เฮาสิมาแก้ความฝันเฮาได้ เออ มันสิแม่นตัว
แต่ว่าฝันนี่ก็ 15 นี่แม่นบ่
แต่ 15 นี่มักงวดนี่
ครับ
มักงวดนี่กับ 53 52
ครับผม วงกลม
ตัวอื่นก็เป็นรองกันไป
15 กับ 53 52
ครับผม
วงกลมสาม
วงกลมครับ
วงกลมสาม
ครับผม 15 กับ 53 52 นะครับ แต่ว่างวดนี้คุณพ่อมักติด
เดี๋ยวรอติด
หรือมันสิเข้า
ตัวเลขนะครับผม
36 งวดที่แล้วมาก็
นะครับผม
ว่ามัน 36 บ่แม่น แต่มันก็เดือน 6
เอ้า
12 ค่ำ
ครับ
มันกินหยังล่ะนี่ หมาน้อย มันคือตัวอ้วนแท้
อ๋อ นี่ครับผม
หมาน้อยนะครับผม
เอานี่บัดนี้ นี่บ่พ่อแม่นบ่นี่
นี่
หรือมีตัวเสริมอีกบ่
เออ
สรุปมีส่ำนี้แล้วพ่อเนาะ
ตัวเสริมก็มีอัน แต่มากตัวลงมาก็คืออัน 157 ก็มักอยู่เด้
โอ้ 157
157 กับ 39
จัดกันไป
กับ 93 นี่
157 กับ 93 39
39 อย่าไปกลับนำตัวมันหกหน้ากระดาษ
หนึ่ง
ครับ กับ 39
7 39 เนาะ
ครับ
ของคุณพ่อ 39 เนาะ
ครับผม
แล้วแต่เอฟซีมักนะครับผม
กลับเอา 93 กลับเอา
แต่ว่าก็หลายตัวอยู่หั่น เฮาไล่ไปหลายหางก็แฮงหลายหาง
ครับ
ค่ะ
เอาพิจารณา
อันเฮาไล่หน่อยหางก็คือตัดสินใจซื้อบางเทื่อก็เป๊ะ
ครับ
ฉายาพ่อแก้วสามตัว
เอาแต่งวดหนึ่งหันแฮงว่า โอ้ย มันสิออกอยู่บ่ 17 เพิ่นคือมาบอกว่าหวยสิออก 17 71 อีกคือเก่า
ครับ
แม่นอีหลี
ครับ
เออ
ครับผม
อันนี้
ว่าสิซื้อ 06 นำเด้ แต่ว่าบ่ได้ซื้อ เงินบ่มี
ครับ
เงินบ่พอ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยไปซื้อ ซื้อบนซื้อล่างตัวละ 10 บาท
ครับ เอานะครับ
ตัวเลขก็ตาม
ตามนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
เอาบัดนี้
ครับผม
สรุปเลยดอนเฮา
แต่ว่าถ้าเป็นคนเลขดอนก็คือ 433
ครับ
ครับ
ที่
อ๋อ เลขดอนตะปูบ่
สองโต 97
ดอนตะปู
เลขดอนตะปูบ่ครับผม
เออ
มาตรงนี้
433
433 กับอัน
97
97
ครับผม
เท่านี้ล่ะ
ครับ
ปูตา
เลขดอนปูตาดอนตะปูเขียนไว้มุมนี้ก็ได้
อันเอาไปหลายมันหลายคน อันนี้คือเพิ่นเสี่ยงทาย อันนี้คือเพิ่นเสี่ยงทาย
433
ดอนปูตา
433
แคปหน้าจอไว้
ตัวใดก็พ่อ
433
433
4 3
433
ของพ่อแก้วเนาะครับเนาะ
กับ 97 เลขสองตัว
กับ 97
อันนี้เขาจับลูกปิงปอง เขาเฮ็ดแบบใหม่
ครับผม
แต่กี้เขาเจ้าจุดธูปไป
ซื้อเป็นลาวก็ได้เด้อ
ครับผม
เสี่ยงดวง
เงินแสนเงินล้านกันครับผม
ลาวฮานอยมื้อแลงเนี่ยพ่อ
เท่านี้ครับ
แต่ว่า
สวัสดีครับ
ส่วนมากคันหาปู่เพิ่นให้
เอาเบิ่งแล้วบ่
เห็นว่างวดเลี้ยงบ้านปีกาย เพิ่นให้มา 961 ก็ยังถืก พ่อก็ได้อยู่ 10 บาท
961 นี่
เออ ไปกินเลี้ยงจังซี่ล่ะ กินเลี้ยงดอนตะปู
ครับผม
เป็นหวยใหญ่บ่
หวยใหญ่ตัว
อ๋อ
หวยใหญ่
เพิ่นว่าถืกคู่ปี
ก็ออก
บ้านนี่เขาเจ้าซื้อเบิดบ้าน
เออ นี่ ปู่นี่เพิ่นให้แม่น
อืม
บ่ได้บ่เข้าก็ให้แม่น
97 ข้างล่างเด้ 33 ก็บ่แน่เด้
บ่ได้ตั๋ว บ่ได้ปิดไปบัง แต่ว่าหันเฮามีโชควาสนามันก็ได้
ครับผม
เออ
เขาเจ้าถูกคู่ปีเนาะ เขาไปในบ้านเขาเจ้าก็เว้าอยู่ เพิ่นกระซิบกระซาบเว้าอยู่ บอกโลด ถืกนำกันเพิ่นว่า
ตัวมักพ่อนี่คือ 53 52
เออ
15 เนาะพ่อเนาะ
กับ 15 กับ 14 นี่ล่ะ
ครับผม
สี่หางนี่พ่อมัก
157
ตัวอื่นก็เป็นรองไปซื่อ
ครับผม
315 โอ้ย ข้าสิจับเมียนำเด้นี่ 415 แล้วก็
ครับ
157 ตัวเดียวกันเด้
เสือมานี่
เสือบ่ เสือไปเลย ไปเลยเสือ
แต่ว่าสามตัวผู้ใดมักก็ตัดซื้อเอา บางเทื่อมันเข้าสองตัวท้าย
ครับ
มันสิเข้าสามตัว ซุงวดซุงวดบ่ได้เด้
ครับ
เออ
บ่แน่ล่ะ
ก็คืองวดที่แล้วมาก็บอกว่า 365 356 มันก็เข้าสองตัว ก็ตัดซื้อ แต่ว่าคนเล่นนี่ก็ต้องตัดซื้อเอา
ครับ
ที่พ่อซื้อหวยพ่อสิตัดซื้อเอาเด้ พ่อได้ ตัดซื้อบนซื้อล่าง
ครับผม
คือว่าสามตัวมันคงสิบ่เป๊ะ เฮาก็
คันสิซื้อสองตัวก็มีแต่ 14 กับ 15 เนาะพ่อเนาะ
ครับ กับ
กับ 57
53
53 52
เอานะครับ ตามนี้พี่น้อง
เนาะ แคป
แคปหน้าจอเลยนะครับ
ตามถึงที่แล้วเนาะค่ะ พ่อแก้ว
ใจจริง
พ่อแก้ว
<laughs> ใจจริงนี่ โป่งเชือก บ่แม่นหยังเด้ที่พ่อบ่อยากออกคลิปออกหยังนี่ เพราะว่าสุฟัง พ่อย่านออกไปแล้วเลขมันบ่เข้า
แม่น
ก็ย่านแฟนคลับแฟนหยังเขาเจ้าเสียใจ
ครับ
ค่าเขาเจ้าซื้อหลาย เข้าใจแล้วบ่
ค่ะ ครับ เข้าใจอยู่
ผู้เขาเจ้าซื้อหลาย เขาเจ้าก็ซื้อหลาย
ครับ
อันมันเข้าปุ๊บเขาเจ้าถืกมันก็ไคอยู่
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
คืออันนี้เป็นคน พ่อสิเป็นคนเว้าตรงๆ
ครับ
เว้าตรงๆ คือเว้าแบบว่า อันแม่นมันเข้าให้เขาเจ้าเนี่ย เฮาก็ดีใจนำอยู่
ครับ
บางเทื่อเฮาก็เว้าไป พ่อก็แบบนิสัยวิจัยด้วยตัวเองซื่อๆ เด้
ครับผม
พ่อก็บ่แม่นคนสิได้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะไรอีหยัง
ได้มาจากบุญ
ไปหาสวดเอาหม่องหั้นหม่องนี้เด้
ครับ
อันนี้ในจิตเจ้าของซื่อๆ
วิเคราะห์ความชอบ เบิ่งหวยกำลังวัน
ในจิตสำนึกเจ้าของ
ตามเนาะค่ะ
อันไปดูหมอเขาก็ว่า โอ๊ย ได้เลขเลยติ ได้เลข
ค่ะ
ครับ
ก็ไปดูหมอเขาเจ้าก็ท้วงว่าได้เลขเด้อนี่ รู้จักเลข เขาว่า
อ๋อ แต่ว่านี่ 15 ตรงกับความฝันนำเนาะพ่อเนาะ
พอเลข 15 นี่พอกันหลังจากหวยออกมาแล้วก็เลยว่า
น่าสิออกความฝันนะ
สิแม่น
น่าสิออกความฝันนี่แหละ เจ๊แดงก็ตีใส่ 15 คือกัน ตามที่พ่อฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เอา รวยๆ ถูกหวยนำกัน ตามให้แล้วพ่อแก้วเด้อค่ะเด้อ ขอให้ถูกหวย
ถ้าจังใดก็จัง
315 415 157 ค่ะ
ครับผม
ตัวเด่นเอา รวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันค่ะ
เก่า
ค่ะ ขอบคุณพ่อแก้วให้เป็นแนวทาง
ขอบคุณ
ได้เดินผ่านมาก็เลยมาเยี่ยม
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ